เฮาสิมาลุ้นกันเนาะบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะว่ามันสิเป็นบล็อกหรือว่าสิว่าหรือว่ามันสิเป็นกระของหรือมันสิเป็นกระต่าเนาะหรือว่าสิเป็นแบบกระคุไปจั่งซั้นเนาะเฮาสิแกะเลยเนาะพี่น้องเนาะมาลุ้นนำกันเนาะเฮาสิแกะแบบเนาะพี่น้องเนาะอึบอืมอึบอืมสำบายดีเนาะมื้อนี้เฮาสิมาอัดบล็อคเนาะพี่น้องเนาะนี่บล็อคนี่ตัวเฮาก่อเรือนเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งกันเด้อนี่เนาะเนาะซีเมนต์ปูนเฮาผสมแล้วผสมแล้วแล้วเนาะนี่เนาะอุปกรณ์อัดบล็อคเนาะพี่น้องเนาะเฮาสิทาน้ำมันก่อนเนาะแบบว่าบ่อยากให้มันบ่อยากปูนติดเวลาเราออกมันจั่งออกออกสำบายหรือว่าตอนเราเซาแล้วบ่อยากให้มีคราบปูนเนาะในในแบบของมันเนาะพี่น้องเราจะทาเบิดคู่ชิ้นเนาะที่เป็นแบบของบล็อกปูนผู้ค้าผสมแล้วแหล้วเนาะสอบหนึ่งแล้วก็ใส่ใส่ทรายห้าสอบเนาะพี่น้องเนาะผู้ลางคนเขาเพิ่นจะใส่ประมาณเจ็ดสอบพู้นพี่น้องผู้เพิ่นเฮ็ดขายเนาะเพราะว่าเพิ่นเน้นกำไรเนาะผู้ค้าเฮ็ดใช้เองเนาะพี่น้องเนาะจะก่อใช้เองจะบ่ได้ใช้ทรายหลายเนาะทาน้ำมันเนาะพี่น้องเนาะบ่ให้มันแล้วก็ประกอบเขาเนาะพี่น้องเนาะเฮาสิมาเฮาสิมาตีให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าผู้ค้านี่ก็แบบว่าประสบการณ์บ่หลายเนาะเคยตีอยู่หน่อยหนึ่งเนาะเคยอัดอยู่หน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยนี่เนาะเราประกอบแล้วเฮาสิตักปูนใส่เลยเนาะพี่น้องเฮาสิตักปูนตักหรือว่าปูนหรือว่าซีมังเนาะพี่น้องตักใส่แล้วเราจะทั่งทั่งเพื่อให้ปูนมันแน่นให้มันหุบเข้ากันเนาะเพื่อให้มันแน่นพี่น้องเพื่อความทนทานเนาะบ่แล้วเราก็ตักใส่อีกเราจะตักใส่อีกเนาะพี่น้องเอาไม้ทุบด้วยเพื่อความแน่นเนาะเอาไม้ตำเข้าตำเข้า ผู้ขาตีมานี่ก็ทันได้หลายเนาะพี่น้องเนาะแบบว่าประสบการณ์ทันได้หลาย การอัดบล็อคนี่เนาะพี่น้อง แต่เราจะปะปาดปาดเลยเนาะให้มันเพียงกับ กับแบบเนาะ ให้มันเพียงกับแบบแล้วเราจะเอาไปถอกวันนี้เนาะพี่น้องเนาะ เราจะโจมไปถอก วันนี้มาลุ้นนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่ามันสิ ออกมาเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ เราสิมา แกะแบบออกเนาะพี่น้อง เราสิมาเบิ่งแบบว่า
มาลุ้นนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่ามันสิออกมาเป็นจั่งใดเนาะ มันสิแม่นดินบล็อกบ่หรือว่าสิเป็นเตาประหยัดบ่ก็บ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะสิออกมาเป็นกะคุหรือบ่ มาเบิ่งนำกันเนาะ เราจะแกะออกเลยเนาะเราจะเอาอันนี้ออกก่อน นี่เนาะคือๆอยู่พี่น้องเอ้ย คือสิแม่นบล็อกหั้นแหละพี่น้อง นี่เนาะ ได้เซยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก้อย ผสมปูนนี่อยากใส่น้ำหลายโพดพี่น้องเอ้ยมันแหลวเนาะ มันจะถอดยาก มาเบิ่งก้อนที่สองเนาะพี่น้องเนาะมันสิได้บ่เนาะ มันสิเป็นกะคุหรือสิเป็นบล็อกเนาะหรือสิเป็นกะของบ่เนาะพี่น้องเนาะ เราจะมาปลดกันเลย แต่เราก็แกะล็อกมันออกก่อนเนาะพี่น้องเนาะตัวล็อกมันเด้ เราสิเฮ็ดคือเก่าเนาะ ว่ามันสิงามบ่หรือว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ข้าก็ ตีบ่หลายเนาะ ตีพอแต่เฮ็ดในเรือนในชานซื่อๆบ่ยองบ่หยังเนาะ พี่น้อง เฮ็ดใช้เองเว้าแล้วก็บ่ได้เฮ็ดขายคือเขา ได้อยู่เนาะตอนก้อนที่สองพี่น้อง นี่เนาะอัดบล็อกแล้วเนาะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงปลายเนาะผู้ขาตีช้า แบบว่าบ่ได้สู้ตีเนาะมันก็เลยช้ากะเกอะกะกาเนาะพี่น้องเนาะ อัดแล้วล่ะพี่น้อง ไหลประมาณ สี่สิบกว่าเนาะ สี่สิบห้าก้อนประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะผู้ขาก็บ่ได้นับ ตัวนั้นเราตีไหลประมาณ ประมาณร้อยปลายเนาะซุมนั้นเนาะ ซุมตั้งอยู่หั้นร้อยปลายก้อนเนาะ นี่เนาะ เรารดน้ำเนาะพี่น้องมันเปียกเนาะเรารดน้ำเพื่อ ให้น้ำมันดึงดูดเนาะมันจะแข็งแกร่ง